สาม
สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นป สอง โรงเรียนวัดเวกขาราม วันนี้พวกเราจะพาไปสำรวจสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตกันนะคะ เราจะพาไปสำรวจรอบๆโรงเรียนของเรานะคะ
สองสาม
ก่อนอื่นเราจะมาทำความรู้จักสิ่งมีชีวิตกันนะคะ สิ่งมีชีวิต ลักษณะมีดังนี้ เคลื่อนที่ได้ สืบพันธุ์เพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ ตอบสนองต่อสิ่งเร้า ต้องการอาหาร หายใจ ต่อไป เราจะมาทำความรู้จักสิ่งไม่มีชีวิต สิ่งไม่มีชีวิตจะตรงข้ามกับสิ่งมีชีวิตมีดังนี้
สาม
เคลื่อนที่ไม่ได้ สืบพันธุ์ไม่ได้ ไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้า ไม่กะไม่ต้องการอาหาร
ไม่
หายใจไม่ได้
สองสาม
ต่อไปเราจะพาไปดูสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตรอบๆโรงเรียนเรากันนะคะ
อะไรนะคะ
ต้นไม้
ต้นไม้เป็น
มีชีวิต
ทำไมต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิต
ต้องการต้องการสารอาหาร เติบโตเองได้ เคลื่อนที่ ฮะเคลื่อนที่ไม่ได้
เออ ต้นไม้เคลื่อนที่ไม่ได้ แล้วก็อะไรอีก ต้นไม้ตอบสนองต่อสิ่งเร้าไหมคะ
ตอบ
ตอบไหม
ตอบค่ะ
ต้นไม้หายใจไหมคะ
หายใจได้
แล้วสิ่งมีชีวิตหายใจโดยใช้แก๊สอะไร
แก๊สอัดลมแก๊สออกซิเจน
อ่า ใช่ แก๊สออกซิเจน อ่า ต่อไป ไปหาอันต่อไป อ่ะเจออะไรคะ
รังนก
รังนกเป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ
ไม่
อ่ะทำไมไม่เป็นสิ่งมีชีวิต
ไม่ต้องการอาหาร
อะไรคะ
หายใจไม่ได้
แล้วก็อะไรอีกคะ
ไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้า
เออ แล้วก็อะไรอีกคะ
เคลื่อนที่ไม่ได้
เออ เคลื่อนที่ไม่ได้ สืบพันธุ์ได้ไหม
ไม่ได้
แล้วนกล่ะคะ
นกเป็นสิ่งมีชีวิต
โอเค อ่ะ ไปหาอันต่อไปกัน เจอ
มดค่ะมดมีชีวิตค่ะ
เจออะไรคะ อ่า เจอมด มดเป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ
เป็น
อ้าว เป็นยังไง
สืบพันธุ์ได้
อ้าวมดสืบพันธุ์ได้หนูรู้ได้ไงว่ามดสืบพันธุ์ได้
ไม่รู้แต่มันขยายพันธุ์เยอะมากเลยอะ
ว่าผมรู้แล้วว่ามดมาจากไหน
เออ หนูเคยเห็นไข่มดไหมคะ
เออ
เออสืบพันธุ์ได้แล้วมีอะไรอีก
เคลื่อนที่ได้
ได้
เคลื่อนที่ได้แล้วก็อะไรอีกคะ
หายใจได้
ได้
ค่ะ
หายใจได้แล้วก็
ตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้
ลองได้ ได้
โอเค
ต้องการได้ไหม ต้องการอาหารด้วยนี่
ต้องการอาหารด้วยใช่ไหม เจออะไรคะ
ยา
ยางเป็น
สิ่งไม่มีชีวิต
อ่ะหนูรู้ได้ไงว่าสิ่งไม่มีชีวิต
มันเคลื่อนที่เคลื่อนที่ไม่ได้ไม่ต้องการอาหารแล้วก็สืบพันธุ์ไม่ได้ค่ะ
เองไม่ได้
อ่า แล้วก็
ไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้า
โอเค อ้าวใครรู้จักต้นนี้มั้งคะ
คือต้นใบยีราฟ
หนู
มายาลาบเหรอมายาลาบเป็นสิ่งมีชีวิตไหม เป็นไหมคะ
เป็
อ่ะเป็นยังไง
น
มัน
แต่เราจับมันก็จับ
จับจับตรงนี้แล้วมันก็กระ
จึ๊กจึ๊กจึ๊ก
อ้าวมันมันตอบสนองต่อสิ่งเร้าใช่ไหม
อุ้ยโดนน้ำ
ใช
อ่ะสิ่งเร้าก็คือนิ้วมือของหนูใช่ไหม
่ ใช่
พอไปถูกแล้วมายาลาบเป็นยังไงคะ
โอ้
มันหูบ
หมดแล้ว
แล้วแล้วมันมันเป็นสิ่งมีชีวิตหนูดูจากตรงไหนได้อีกนอกจากตอบสนองต่อสิ่งเร้าแล้วเนี่ย หนูดูตรงไหนได้อีก มันหายใจไหมคะต้นไม้หายใจไหม
หาย
หายใจตอนไหน หายใจตอนไหนคะต้นไม้กลางวันหรือกลางคืน
กลางคืนกลางวันกลางวัน
กลางคืนหรือกลางวัน ต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตจะหายใจตลอดเวลานะกลางวันก็หายใจกลางคืนก็หายใจนะจำเอาไว้นะคะ
ที่เราเจอ
อ้าวเราเจออะไรคะเราเจออะไรคะ
งู
งูเป็นสิ่งมีชีวิตไหมนักเรียน
มีแถมมีพิษด้วยซ้ำ
อืม
เจอไม้มาไหนงู
ไปเล่นใกล้ๆมันได้ไหมคะ
นี่
อ่ะนักเรียนเห็นหัวงูไหมน่ะ
เห็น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 
เห็นใช่ไหม
หัวเล็กๆเห็น
สรุปงูเป็นสิ่งมีชีวิตไหม
มีแต่มีพิษด้วยค่ะ
เฮ้ยลายสวยอ่ะ
อ๋อ อ่ะไปอ้าวเจออะไรคะ
เหมือน เจอต่อ
ต่อ
เราเป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ
ไม่
ไม่
อ้าวเจออะไรอีก
หมา
มา
หมา
อ้าวสุนัขสุนัขเป็นสิ่งมีชีวิตไหม
มี
มีเหรอ
หายใจได้ตลอดสุนัขจ๋ามาหาพี่เขียว
อ่า เจออะไรอีกนะเจออะไรอีกนะ
ผีเสื้อ
ผีเสื้อเป็น
โอ้
ผี
สิ่งมีชีวิต
ผีเสื้อเป็นอะไรนะคะ
สิ่งมีชีวิต
สิ่งมีชีวิต
โอเค อ้าวนักเรียนไปสำรวจสิ่งมีชีวิตรอบๆโรงเรียนของเราหนูหนูเจออะไรบ้างคะ เจองูอะไรอีกคะ มายาลาบ ปลวก
เจอสุนัข
ผีเสื้อ
เจอต้นไม้
ต้นไม้
แล้วก็ข้าว
ข้าว มีอะไรคะ อ้าวแล้วสิ่งไม่มีชีวิตล่ะหนูเจออะไรบ้างคะ
โต๊ะ
โต๊ะ
เหล็ก
เหล็กอ่าอะไรอีก
ไม้ไผ่น้ำ
น้ำ ยางรถยนต์ใช่ไหมคะ ท้องฟ้าล่ะ ท้องฟ้าเจอไหม
เจอ
เจออะไรอีก มีอีกไหมคะ
ก้อนเมฆ
ก้อนเมฆอะไรอีก ดิน ดินเป็นสิ่งมีชีวิตไหม
ไม่
ไม่ โอเค อ่า
พวกเราขอจบการนำเสนอแค่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย